วันนี้เราจะมาสุ่มบ่อน้ำพุบ่อแดงกัน ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือ ไอ้นี่ กิ่งไม้เอาไว้นั่งดมดอกไม้ สูดหอมชื่นใจ โอเค 100 เหรียญแรกได้อะไร เฮ้ย ได้ไอ้นี่ ปีศาจ ได้อีกแล้ว ได้ซ้ำกันอีกแล้ว ไป ชึบ 200 เหรียญแล้วนะคะ ได้อะไรอ่ะ ได้อันเดิมอีกแล้วอ่ะทุกคน ได้ไอปีศาจอันนี้อีกแล้ว 200 เหรียญผ่านไปยังไม่ได้เลย โอเค 300 แล้ว 300 ได้หรือไม่ 300 ก็ยังได้เหมือนเดิม มันเป็นอะไรกันเนี่ย ลองสุ่มที่ไม่มีคนนี้ โซน 8 ด้วยกันเลขดี 400 แล้วทุกคน 400 เราจะได้หรือไม่ 400 นี้ อะชึบ 400 400 เหรียญได้ชุดนะคะ จัดไป 500 อ่ะทุกคน 500 เหรียญ 500 เหรียญแล้วจะได้หรือไม่ โอ้โห ได้เหมือนเดิมอ่ะ พระเจ้า 500 ยังไม่ได้อะไรเลย ไม่ เรื่อยๆ เรื่อยๆ <laughs> สุ่มกว่าจะหมด 600 เหรียญนะคะ เหรียญที่ 600 แล้ว อือหือ โอ้ my gosh โอ้ไม่นะ 700 แล้วทุกคน 700 อ่ะ ลองสุ่มทีละ 10 ดิ ทีละ 10 ไป ชึบ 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 อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ได้ไหมอะ ไม่ได้นะ น่าจะไม่ได้ อันเดิม อือฮึ รองเท้า อือฮึ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ เฮ้ย เท่าไหร่แล้วอะ อ่ะ ไปเรื่อยๆกัน พอแล้วนะ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้ อีกสักหน่อยละกัน โอ้ไม่ สุดท้ายแล้ว ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ มันเยอะเกินไปแล้ว สรุปคือไม่ได้ แค่นี้แหละ